อยู่กับช่องหวยหุ้นแอดมินเก่งกันนะครับ วันนี้แอดจะมาแนะนำวิธีคำนวณหวยฮานอยรอบปกตินะครับ ออกเวลา สิบแปดโมงสามสิบ นะครับฮานอยรอบปกติที่ว่า ทุกคนชอบแทงกันนะครับ สูตรของมัน ก็คือให้เอาหลักร้อยแล้วลบให้หนึ่งแต้มนะครับ หลักร้อยบนนะครับ นี่ครับ ตัวหน้านี่แหละครับ ล่างไม่เกี่ยวนะครับ มาทำดูย้อนหลังไปด้วยกันนะครับ วันที่ สิบสี่ เมษายนผ่านมา เก้า สาม สี่ ห้า เจ็ด นะครับ เราเอาตัวนี้มาเป็นตัวตั้งนะครับ เก้า สาม สี่ เอา เก้า นี่คือหลักร้อยนะครับ เอา เก้า แล้วลบให้หนึ่งแต้มเหลือ แปด มีไหม มีครับ แปด เข้านี่ครับ ทำดูย้อนหลังไปด้วยกันนะครับ ต่อครับ สิบห้า เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ก็ยังเป็น เก้า นะครับ เอา เก้า แล้วลบไปหนึ่งแต้ม หลักร้อยนะครับ มีไหม แปด เข้านี่ครับ เก้า เข้านี่ครับ เด้งเลยครับ ต่อครับ สี่ ศูนย์ สาม แปด หก สี่ นะครับ เอา สี่ ลบไปหนึ่งแต้ม มีไหม มีครับ สี่ สาม เด้งเลยครับ สาม เข้านี่ครับ ฮานอยรอบปกติเดินดีมากนะครับ สูตรนี้ เก้า เอา เก้า มา ลบไปหนึ่งแต้ม เหลือ แปด มีไหม เข้านี่ครับ ฮานอยนะครับ ต่อครับ เก้า เก้า สอง สาม เก้า เก้า ก็ยังเป็นหลักร้อยนะครับ เก้า แปด เก้าไหม แปด เข้านี่ครับ ต่อครับ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า คือหลักร้อย แล้วลบให้หนึ่งแต้ม มีไหม ห้า เข้านี่ครับ ต่อครับ หก เก้า สอง ห้า ศูนย์ หก คือหลักร้อย หก แล้วลบให้หนึ่งแต้มเหลือห้านะครับ มีไหม หก เข้านี่ครับ วันนี้ครับ ยี่สิบสอง เมษายน แอดจะฟันแล้วนะครับ เก้า หลักร้อย ลบไปหนึ่งแต้ม เหลือแปด เก้า แปด นะครับ เดินดีมาแทนแน่นอนแล้ว วันนี้ เก้า แปด เก้า อันแปด เก้า แปด เก้า นะครับ แปด เก้า กำลังเดิน กำลังเดิน มันมาแทนแน่นอน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออกแท้แน่นอน แล้วฟันไปตัวเดียวก็คือ น่าจะเก้านะครับ น่าจะเก้า นี่คือสูตรของฮานอยรอบปกตินะครับ ท่านใดอยากเข้ากลุ่ม แอดมินเก่ง ทักมาได้เลยนะครับ หนึ่งร้อย บาทค่าเข้ากลุ่มนะครับ เฮงๆรวยๆกันทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย